พระราหุลเถระ ผู้เป็นเลิศด้านใคร่การศึกษา ราหุลกุมาร เกิดในพระครรภ์พระอัครมเหสีแห่งพระโพธิสัตว์ เมื่อครั้งตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า และเสด็จกลับมาโปรดพระญาติที่กรุงกบิลพัส พระนางพิมพาพระมารดาของราหุลกุมาร ได้ส่งท่านราหุลมาหาพระพุทธองค์ผู้เป็นพระบิดา เพื่อทวงถามถึงขุมทรัพย์ทั้งสี่ซึ่งเป็นสหชาติของพระองค์ อันเป็นสิ่งที่รัชทายาทผู้สืบสันติวงศ์ควรจะได้รับ พระพุทธเจ้าทรงสดับดังนั้นแล้วจึงเกิดพระดำริว่า ขุมทรัพย์ทางโลกนั้นเป็นสิ่งชักนำให้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสาร ไม่มีสาระอันใด อย่ากระนั้นเลย เราพึงมอบอริยทรัพย์อันเป็นสิ่งประเสริฐสุดในพระศาสนานี้ อันจะทำให้ราหุลกุมารเป็นโลกุตระทายาท สืบสกุลพุทธวงศ์นี้ต่อไป ครั้นแล้วจึงให้พระสารีบุตรบรรพชาราหุลกุมารเป็นสามเณร ด้วยวิธีให้รับไตรสรณคม สามเณรราหุลจึงได้ชื่อว่าเป็นสามเณรรูปแรกในพระพุทธศาสนา ครั้นสามเณรราหุลออกบวชแล้ว พระเจ้าสุทโธทนะผู้เป็นพระอัยกา ก็โศกเศร้าเสียพระทัยเป็นล้นพ้น ด้วยรัชทายาททั้งหลายต่างก็ออกบวชกันหมด พระราชาจึงทรงขอจากพระพุทธเจ้าว่า ให้บุตรทั้งหลายต้องได้รับอนุญาตจากบิดามารดาเสียก่อนจึงบวชได้ พระพุทธองค์ทรงอนุญาตตามนั้น พร้อมบัญญัติสิกขาบทไว้ว่า หากภิกษุใดบวชให้บุตรที่ไม่ได้รับอนุญาตจากบิดามารดา พึงต้องอาบัติทุกกฎ เมื่อสามเณรราหุลอยู่ได้ยี่สิบพรรษา ก็ได้รับอุปสมบทเป็นพระภิกษุ เป็นผู้มีวิสัยใคร่ต่อการศึกษาพระธรรมวินัย ทุกๆเช้าที่ท่านตื่นมา ท่านจะกำทรายเต็มฝ่ามือ แล้วตั้งความปรารถนาให้ตนได้รับคำสั่งสอนจากสำนักของพระศาสดา พระอุปัชฌาย์และพระอาจารย์ทั้งหลายให้ได้ประมาณเท่าทรายในกำมือนั้น ต่อมา พระพุทธเจ้าได้ทรงยกย่องท่านไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ ด้านผู้ใคร่การศึกษา ไม่ปรากฏว่าพระราหุลเถระปรินิพพานเมื่อใด รู้แต่ว่าท่านลาพระพุทธองค์ไปเพื่อปรินิพพานที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ การตั้งความปรารถนาในอดีต ในสมัยพระพุทธเจ้าปทุมุตตระ พระราหุลเถระเกิดในตระกูลคฤหบดีในกรุงหงสวดีร่วมกับพระรัฐบาลเถระ เมื่อบิดามารดาสิ้นชีวิตไปแล้วท่านทั้งสองก็นำทรัพย์สมบัติมหาศาลนั้น ไปแจกจ่ายเป็นมหาทานทั้งแก่คนกำพร้าและนักเดินทางเป็นอาทิ ท่านหนึ่งเมื่อมีคนเข้ามารับของก็ถามว่าต้องการสิ่งใด แล้วค่อยให้ตามที่คนนั้นปรารถนา จึงได้ชื่อว่าผู้กล่าวกับผู้ที่มาแล้ว ส่วนอีกท่านไม่ถามเลยเอาภาชนะที่คนนั้นถือมาใส่ของลงไปให้เต็มๆจึงได้ชื่อว่าผู้ไม่กล่าวกับผู้ที่มาแล้ว ทั้งสองทำกุศลมหาศาลแล้วจึงสิ้นชีวิตไป ท่านหนึ่งไปเกิดเป็นพญานาคนามว่าปะทะวินทระ ส่วนอีกท่านหนึ่งไปเกิดเป็นท้าวสักกะบนดาวดึงส์ วันหนึ่งพญานาคมาเข้าเฝ้าท้าวสักกะก็จำกันได้ว่า เคยเป็นพี่น้องกันจึงชักชวนกันนิมนต์พระพุทธเจ้าปทุมุตตระมายังนาคพิภพ พร้อมสาวกแสนรูปรวมถึงสามเณรชื่ออุปเรวตะ ผู้เป็นโอรสของพระพุทธองค์ด้วย เมื่อพญานาคปทวินทระมองเห็นสามเณรอุปเรวตะ ก็เกิดปีติปราโมทย์จนไม่อาจละสายตาได้ จึงทูลถามพระพุทธเจ้าว่า สามเณรนี้เป็นอะไรกับพระพุทธองค์ พระศาสดาก็ตรัสตอบว่าเป็นพระโอรส จึงทำให้สรีระท่านปรากฏเหมือนสรีระพระพุทธองค์ พระยานาคปรารถนาจะเป็นโอรส ของพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตเช่นกัน พระศาสดาทรงสดับแล้วจึงพยากรณ์ว่า ท่านจักได้เป็นโอรสของพระพุทธเจ้าในอนาคตอย่างแน่นอน คุณธรรมที่ควรเอาอย่าง แน่นอนว่าต้องเป็นอุปนิสัยใคร่การศึกษาของท่าน ที่ไม่หยุดในการแสวงหาความรู้ในทางธรรม อีกทั้งท่านยังไม่ถือตนว่าเป็นถึงพระโอรสของพระพุทธองค์เลย กลับเคารพภิกษุทุกรูปเป็นอย่างมากด้วย อุปนิสัยข้อหนึ่งของท่านที่ควรเอาอย่างคือ ความเคารพในกฎหรือศีลนั่นเอง ดังที่เห็นจากครั้งหนึ่งที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติศีล ไม่ให้ภิกษุนอนร่วมกันกับอนุปสัมบันหรือผู้ไม่ใช่ภิกษุ ถ้านอนร่วมพึงต้องอาบัติปาจิตตี ราหุลเป็นสามเณร จึงไม่สามารถนอนร่วมกับสงฆ์ได้ จึงต้องเข้าไปนอนในห้องส้วมของพระ เมื่อถึงรุ่งเช้าพระพุทธองค์มาพบเข้า ก็สลดพระทัยจึงทรงเปลี่ยนสิกขาบทนี้ ให้ภิกษุนอนร่วมกับอนุปสัมบันได้ไม่เกินสามคืน ถ้าเกินต้องอาบัติปาจิตตี